แต่ช่วงนี้เราคุยเอ่อเรื่องของความสำคัญเรื่องของที่มาที่ไป แล้วก็คำว่าข้อเสื่อม คือหลายคนจะพูดบ่อยมากเป็นไรอะข้อน่าจะเสื่อมแล้ว มันยังไงอะคะคุณหมอลองเราลองคุยกันคร่าวๆในช่วงนี้กันก่อน
ครับ ก็จริงๆ คือโรคข้อเสื่อมนะครับ มันก็เป็น เอ่อ ปัญหามันเริ่มจากตรงผิวข้อกระดูกอ่อนนะครับ
ผิวข้อกระดูกอ่อนตรงไหนเหรอคะ
อ่าครับ อย่างเช่นตรงบริเวณข้อเข่าอะครับนะครับมันก็อาจจะมีตรงเป็นกระดูกอ่อนนะครับที่
อ๋อ
เอ่อ ปกคลุมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเสียดสีของตัวกระดูกแข็งนะครับ
ขออนุญาตหยิบได้ไหมคะ
ครับ
อันนี้คือเข่าเราใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ
แล้วผิวข้อกระดูกคือตรงบริเวณไหนนะคะคุณหมอ
อ่าจะเป็นตรงบริเวณที่เป็นสีฟ้านะครับ
สีฟ้าอา
ครับ อา คือโดยปกติเนี่ยก็คือหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือไม่ให้เกิดการเสียดสีของกระดูกนะครับ แต่เมื่อเวลามันมีการสึกกร่อนไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันทำให้เกิดการเสียดสีที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เกิดการอักเสบปวดบวม แล้วก็ถ้าเกิดเรื้อรังเนี่ยบางทีมันทำให้เกิดภาวะกระดูกงอกขึ้นมานะครับ รวมไปถึงเนี่ยอาจจะทำให้เกิด อ่า ขาโก่งผิดรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโก่งเข้าในหรือว่าออกนอกอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างงี้ถ้าถ้าเกิดว่าบางคนที่เขาสรีระร่างกายเขามาแบบโก่งตั้งแต่เด็กจากท่านั่งอะไรคุณหมอว่ามีส่วนไหมคะเพราะว่าบางทีเคยเห็นเด็กคุณหมอเคยเห็นเด็กใช่ไหมคะแบบเด็กบางคนที่ที่เขาแบบท่านั่งเขาอาจจะแบบบังคับมาว่าเฮ้ยเออน้องๆอาจจะนั่งแบบนั้นแล้วพอโตขึ้นมาก็เดินขาโก่งอย่างเงี้ยมันมีส่วนไหมคะ
จริง อันนั้นอาจจะเป็นกลุ่มโรคอีกกลุ่มโรคหนึ่งนะครับแบบที่ว่ามีขาโก่งในเด็กอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ เหรอคะ
หรือว่าแบบขาผิดรูปการหมุนของตัวข้อเบ้าสะโพกที่ผิดปกติ อันนี้มันอาจจะ
อืม
อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ ส อ่า อาจจะไม่ได้ อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ข้อเข่าอะไรพวกนี้มันเสื่อมมากขึ้น แต่จริงๆต้องบอกว่าอุบัติการณ์มันค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับกลุ่มโรคพวกนี้ครับ
ค่ะและมาแล้วขอเสียงปรบมือให้คุณหมอสุทวีปังคานนท์หน่อยค่ะสวัสดีค่ะอ่ะ อย่างเป็นทางการคุณหมอคะเพิ่งได้สองคำถามเองอ่าคือคุณหมอสรันอธิบายเรื่องของข้อเสื่อมอธิบายว่าผิวเอ่อผิวอะไรนะคะคุณหมอชื่อยาวเหลือเกินผิวอะไรนะคะผิว
กระดูกอ่อนนะครับ
ผิวกระดูกอ่อนค่ะแต่ว่าเราจะให้รู้ลึกเรื่องข้อมากยิ่งขึ้นนะคะคือในยุคปัจจุบันเนี่ยเอ่อแนวโน้มเรื่องกระดูกและข้อเสื่อมอายุเฉลี่ยต่ำลงอยากให้คุณหมอสุทวีค่ะช่วยอธิบายขยายความตรงนี้ให้หน่อยว่าอายุน้อยแล้วเริ่มเป็นแล้วใช่ไหมยังไงบ้าง
ครับ
ครับก็ปัจจัยปัจจัยหลักๆนะครับจะมีอยู่สองอย่างนะครับก็คือหนึ่งคือการใช้งานนะครับคือการใช้งานที่ผิดวิธีหรือว่าลักษณะของรูปแบบของงานที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนไปอันที่สองก็คือน้ำหนักที่คนไข้ที่เพิ่มขึ้นรวมถึงการออกกำลังกายที่น้อยลงก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กระดูกของเราเสื่อมเร็วขึ้นครับ
ค่ะ อ๋อ แปลว่าถ้าถ้าเกิดว่าผู้ผู้หญิงอะค่ะผู้หญิงมีสิทธิ์จะปวดเข่านี้ได้มากกว่าคุณผู้ชายไหมคะ
ครับโดยปกติแล้วเนี่ยคนไข้ที่มีเข่าเสื่อมเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้จะเป็นผู้หญิงมากกว่านะครับนะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือน้ำหนักที่เยอะนะครับเมื่อเทียบต่อกระดูกที่ของเขาจะเล็กกว่าโครงสร้างของผู้ชายที่สามารถทนแรงได้มากกว่านะครับรวมถึงกิจกรรมที่ทำผู้ชายจะไปทำงานหนักหรือว่าทำนู่นทำนี่ที่มากกว่ามีกิจกรรมมีกีฬาอย่างอื่นที่ทำให้คนไข้ได้ ใช้กระดูกทำให้กระดูกมีความแข็งแรงที่มากกว่านะครับปัจจัยนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กระดูกของ ผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างเสื่อมมากกว่าในผู้ชายนะครับ
ค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชายจะเป็นไม่ได้ถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับแค่พบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเท่านั้น
อ๋อ อ๋อค่ะ ทีนี้ถามว่าโรงพยาบาล S Spine and Joint อะค่ะเรามีวิธีรักษาอะไรยังไงบ้างกับเรื่องของข้อเสื่อมข้อเข่าอะไรต่างๆแบบเนี้ยค่ะ
ครับก็โรงพยาบาลของเราเนี่ย มีข้อดีอยู่หลายๆอย่างนะครับซึ่งของเราเนี่ยโอเคเราเป็นหมอที่ทำทั้งการผ่าตัดได้และทำการรักษาโดยที่ไม่ผ่าตัดก็ได้ซึ่งของเราเนี่ยสามารถรักษาได้ทุกรูปแบบแล้วแต่ว่าการรักษาแบบใดเหมาะกับการเหมาะกับคนไข้ในคนคนนั้นนะครับซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของเราเลยที่ครบจบในที่เดียวนะครับซึ่งของทางโรงพยาบาลเนี่ยมีอุปกรณ์ทุกแบบไม่ว่าจะเป็นการทั้งรักษาจะฉีดยาจะส่องกล้องสามารถครบจบในที่เดียวได้ครับ
ค่ะ
S Spine and Joint โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านกระดูกสันหลังและข้อ